จิตตเกษมพัฒนาไม่หยุดฉุดปากน้ำโพไม่อยู่ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งด้วยมันสมองสองมือของเราเองไม่ต้องให้ใครมาชักใยอยู่ข้างหลังไม่ทันการ ระเบิดฟอร์มเก่งไอเดียบรรเจิด1ใน 15 นโยบายเด็ดจากทีมพัฒนาบ้านเมืองกับแนวคิด Green Smart ที่จะพลิกโฉมระบบจัดเก็บขยะของนครสวรรค์ให้ทันสมัยด้วยสมาร์ทเทคโนโลยี คราวนี้ไม่ใช่แค่รถเก็บขยะไปวนมาแบบเดิมๆ เพราะจะใช้ AI และ IoT เข้ามาช่วยตรวจเช็คว่า ถังไหนล้นเส้นทางไหนควรวิ่งบ่อย พร้อมระบบติดตามแบบเรียลไทม์บนมือถือประชาชน แจ้งปัญหาได้ง่าย แถมรู้เลยว่ารถขยะจะมาถึงตอนไหน ไม่ต้องรอลุ้นกันอีกต่อไป ยังไม่หมด จะมีกล้องวงจรปิดบวก AI ตามจุดทิ้งขยะสำคัญไว้ดูพฤติกรรมการทิ้งขยะวิเคราะห์ข้อมูลให้เมืองสะอาดและน่าอยู่ขึ้น ใครอยากเห็นเมืองฉลาดสะอาดและทันสมัย นโยบายนี้น่าสนใจสุดๆ ไอเดียเด็ดแบบนี้ ไม่ต้องรอใครคิดจิตตเกษมคิดเองทำเองปากน้ำโพไปไกลกว่าคนอื่นคิด เลือกจิตตเกษมเป็นนายกกาเบอร์2เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ยกทีมกาเบอร์9ถึง14 ได้เลย รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนครนครสวรรค์ คนนครสวรรค์คิดเองทำเองได้ไม่ต้องรอใคร
ตอนนี้ปัญหาของขยะก็คือตั้งกัน แล้วก็พวก คนก็มาคุ้ยหมาก็มาคุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยสกปรกมากเลย
ด้วยเมืองเราขยายขึ้นมากนะครับในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ พอขยายขึ้นแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาขยะมากขึ้น พอขยะมากขึ้นปุ๊บมันก็ทำให้ระบบการจัดเก็บนะครับของรถเราเนาะเก็บได้ไม่ตรงตามเวลา อย่างเคยมาอาจจะถึงเวลาเนี้ยทุ่มหนึ่งแต่เฮ้ยทำไมมัน delay delay ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้ เราตระหนักว่าปัญหาตรงเนี้ยมันควรจะมาแก้ไขมาพัฒนาอย่างไง
หลาย ๆ จุดที่เขาร้องเรียนมาก็คือทำไมไม่มาเก็บขยะ2วันแล้วอะไรต่างๆเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการเก็บขยะเนี่ย ไปตามบ้านต่างๆเนี่ยเราจะมี Line Application ให้กับประชาชนได้รับรู้ว่าบริเวณนี้เส้นทางสายนี้เนี่ยรถขยะจะมาถึงกี่โมง
ดูในแอปพลิเคชันนะครับว่าขณะนี้รถวิ่งถึงไหนแล้วจะมาถึงเวลาไหนนะครับแล้วก็เมื่อเห็นขยะล้นถังคุณสามารถแจ้งเตือนได้เลยผ่านทางมือถือ
ประชาชนก็สามารถที่จะนำขยะ ออกมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ดำเนินการเก็บไปนะครับ ส่วนอีกอันหนึงก็คือถังขยะแบบใหญ่ๆนะที่จะไปตั้งตามจุดต่างๆ ประมาณเกือบ 30 จุดเนี่ยที่เราได้ทำไว้ เรามีระบบ AI นะครับกล้องที่จะควบคุม
ดูว่าเมื่อไหร่ที่ปริมาณขยะใกล้เต็มแล้วหรือเต็มแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนนะครับไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อให้นำรถมายกไปเก็บ เพราะอะไรครับถ้าเกิดไม่แจ้งเตือน คนก็มาทิ้งวางรอบข้างก็จะเกิดให้เกิดความสกปรกนะครับ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะครับผมเมื่อเรารู้ว่าขยะเต็มปุ๊บเจ้าหน้าที่ปั๊บมาเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้เมืองเราดูสะอาดและน่าอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบเรื่องกลิ่นนะครับ เรื่องสุขอนามัยต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราด้วยครับ
แล้วมันก็จะดูว่าใครเนี่ยมาทิ้งขยะทิ้งในถังหรือเปล่า หรือมาลักลอบทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีกล้องระบบ AI เนี่ยคอยเฝ้าระวังแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยติดป้ายแล้ว คนก็ไม่ค่อยเชื่อนะฮะว่าต้องใช้กล้องเข้ามาช่วย มันก็จะช่วยการบริหารจัดการของเทศบาลได้เร็วขึ้น และประชาชนก็ได้รับความสะดวกรวดเร็วขึ้น